หมอปลายทำนายดวงดาราดัง สุดเศร้า จะเสียชีวิตจากการคิดสั้น ล่าสุดได้มีการทำนายเอาไว้แบบนี้ค่ะ จะเป็นใครอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่ไม่ว่าจะยุคไหน สมัยไหนก็ต้องมีคนเชื่อถือ และชื่นชมเรื่องราวเหล่านี้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเหล่าสาวๆ ที่มักจะรู้เรื่องราวของดวง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน หรือความรัก ในปัจจุบันก็ยิ่งเป็นที่นิยมอย่างมาก เกี่ยวกับดูดวง หรือการทำนายทักเรื่องต่างๆ โดยหมอปลายพายกระซิบได้เล่าชีวิตของเธอ เคยเห็นสิ่งลี้ลับมาตั้งแต่เด็ก และแยกไม่ออกว่าคือคนหรือไม่ กว่าชีวิตจะจูนติดมาเจอเทพ ก็ใช้เวลา สิบถึงยี่สิบ ปี ก็เข้าสู่อายุประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม ปี และหมอปลายก็ได้ออกมาทำนายครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของวงการบันเทิงไว้ว่า ยังมีเรื่องตื่นเต้นอีกในเรื่องของการจากไป โดยเฉพาะการที่คิดว่าใช้ชีวิตอยู่ไม่ได้แล้ว ให้ระวังอายุปานกลาง ด้วยปัญหาที่เขาเจอส่วนตัว เพราะก่อนที่จะมาบวชได้พูดถึง เรื่องของคนที่อายุเยอะโรคประจำตัว รอบหลังนี้จะเป็นรอบของการไม่มีงานทำ หรือมีปัญหาทางด้านการเงิน หนี้สินใช้เกินตัว และเป็นซึมเศร้ากับการแก้ปัญหาไม่ได้ เลยทำให้เกิดการคิดสั้น เพราะฉะนั้นจะต้องให้กำลังใจเยอะๆ คู่รักเลิกกันยังมีอีกหลายคู่ แต่งก็เยอะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวนี้ ยังไงก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม และจะเป็นใครแล้วจะจริงไหม ต้องคอยติดตามกันต่อไปค่ะ